สวัสดีครับเด็กๆครับ เรื่องที่จะเรียนกันต่อไปนะครับก็คือเรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วน เราจะเริ่มที่การเปรียบเทียบก่อนนะครับการเปรียบเทียบก็คือเราจะเปรียบเทียบทีละคู่นะครับโดยกำหนดเศษส่วนขึ้นมาสองจำนวนนะครับเรามาเปรียบเทียบกันเรามาดูโจทย์เลยครับ ระหว่าง เศษเจ็ดส่วนสิบสองกับเศษห้าส่วนสิบสอง นะครับเราจะเปรียบเทียบอันนี้เปรียบเทียบง่ายครับทบทวนความรู้ป สี่ นะครับตัวส่วนเท่ากันอยู่แล้วเพราะนั้นเราเปรียบเทียบที่ตัวเศษได้เลยเมื่อเจ็ดมากกว่าห้า นะครับเราก็จะใส่เครื่องหมายมากกว่าได้เลยเห็นไหมครับ และโจทย์ข้อนี้เศษสี่ส่วนเก้านะครับกับเศษเจ็ดส่วนเก้าตัวส่วนเท่ากันเช่นเดียวกันนะครับเราก็เปรียบเทียบเฉพาะตัวเศษได้เลยสี่น้อยกว่าเจ็ดเราจึงใส่เครื่องหมายน้อยกว่าเห็นไหมครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับเราจะใช้วิธีการนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกัน ตัวเศษของตัวส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่าครับ ต่อไป แล้วถ้าตัวส่วนมันไม่เท่ากัน เราจะทำยังไงครับ วิธีการก็คือว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ทีนี้วิธีการที่ง่ายๆนะครับในการทำตัวส่วนให้เท่ากันเราก็นำ ตัวส่วนนะครับก็คือหกนะครับมาคูณ ฝั่งนี้ได้เลยนะครับทั้งตัวเศษและตัวส่วนและนำตัวส่วนแปดนะครับมาคูณจำนวนทางขวานี้นะครับทั้งตัวเศษตัวส่วนได้เลยอ่ะเรามาดูกันสิครับว่าเราจะแลกตัวคูณกันแหละนะครับระหว่างจำนวนทางซ้ายและจำนวนทางขวาโดยนำตัว ส่วนนะครับเป็นตัวคูณของแต่ละข้าง ทำตัวส่วนให้เท่ากันและเท่ากับผลคูณของตัวส่วนทั้งสองนั่นเอง นั่นคือคือแปดกับหกนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายทางด้านนี้เศษสามส่วนแปดเราก็จะคูณด้วยหกทั้งตัวเศษและตัวส่วนซึ่งหกคือตัวส่วน ทางด้านจำนวนที่สองตรงนี้ทางด้านนี้นะครับเศษห้าส่วนหกแล้วก็นำแปดซึ่งเป็นตัวส่วนทางจำนวนทางซ้ายนะครับมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน และผลคูณที่ได้แปดคูณหกได้สี่สิบแปดใช่ไหมครับและหกคูณแปดก็ได้สี่สิบแปดเหมือนกันสมบัติการสลับที่ผลคูณจะเท่ากัน นั้นผลคูณที่ได้ก็คือ สามคูณหกได้สิบแปดนะครับส่วนสี่สิบแปด ห้าคูณแปดได้สี่สิบและตัวส่วนเป็นสี่สิบแปดเหมือนกันดังนั้นตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เปรียบเทียบได้เลยครับระหว่างสิบแปดกับสี่สิบ สิบแปดกับสี่สิบเป็นไงครับสิบแปดมากกว่าหรือน้อยกว่าสี่สิบครับ น้อยกว่าใช่ไหมครับดังนั้นโจทย์ข้อนี้เราก็จะใส่เครื่องหมายน้อยกว่า ดูโจทย์ข้อต่อไปสิครับ เศษสองส่วนสามนะครับกับเศษสี่ส่วนหก นะเราก็นำหกมาคูณทั้งตัวเศษตัวส่วนด้าน ซ้ายมือนะครับและนำสามไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนทางขวามือนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ เศษสองส่วนสามนะครับก็จะคูณด้วยหกทั้งตัวเศษและตัวส่วน ทางฝั่งขวานี่เศษสี่ส่วนหกนะครับก็คูณด้วยสามทั้งตัวเศษและตัวส่วน เมื่อคูณแล้ว ตัวส่วนต้องเป็นสิบแปดแน่นอนเพราะสามคูณหกได้สิบแปด หกคูณสามก็ได้สิบแปดใช่ไหมครับ ตัวส่วนเป็นสิบแปดตัวเศษละครับสองคูณหกได้สิบสองเห็นไหมครับและสี่คูณสาม ก็ได้สิบสองแสดงว่าเศษส่วนชุดนี้เป็นไงครับ เท่ากันดังนั้นเราจึงใส่เครื่องหมาย เท่ากับครับ เด็กๆครับเราลองมาดูสิครับว่าถ้าเราจะหา เพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าตัวส่วนเนี่ยมันต้องเท่ากันอยู่แล้วก็คือเก้าคูณแปดกับแปดคูณเก้าใช่ไหมครับ เราอาจจะไม่ต้องคูณตัวส่วนก็ได้นะครับเราคูณเฉพาะตัวเศษอย่างเดียว นั่นก็คือเราก็จะใช้วิธีการคูณไขว้แบบนี้นะครับนำแปดไปคูณสี่นะครับและนำเก้า ไปคูณห้า นะครับอันนี้เป็นที่เข้าใจอยู่แล้วเราเรียกว่าการคูณไขว้ข้างนี้เราต้องคูณด้วยเก้าข้างนี้เราต้องคูณด้วยแปดอยู่แล้วนะครับก็คูณโดยการ คูณเฉพาะตัวเศษอย่างเดียวแปด สี่ก็สามสิบสอง เก้า ห้าก็ได้เท่าไหร่ครับสี่สิบห้าแล้วเราก็เปรียบเทียบได้เลยครับแต่ตอนที่เปรียบเทียบเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่าตัวส่วนมันคือเจ็ดสิบสองเท่ากัน นะครับเราก็เปรียบเทียบเฉพาะตัวเศษคือสามสิบสองกับสี่สิบห้า สามสิบสองนะครับน้อยกว่าสี่สิบห้าใช่ไหมครับดังนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าเห็นไหมครับ เด็กๆครับ